โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็เป็นการล็อกอินวันสุดท้ายนะครับผมสำหรับ อ่า บาเยิร์นมิวนิกนะครับผมล็อกอินแคมเปญนะฮะก็จะได้ scout มา ห้า ใบ ห้าหรือหกวะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับผม scout หกใบบวกเปิดตำนานฟรีหนึ่งครั้งนะครับผมสำหรับอีเวนต์นี้แล้วก็ได้มาแล้ว scout ห้าดาวของบาเยิร์นหกใบนะฮะ แต่จะรวม scout กับตัวไหนถึงจะได้ตัวดี อันนี้จะใช้เฉพาะของฟรีที่มันอยู่อยู่แล้วนะที่มีอยู่แล้วนะ ไม่ได้มาประมูลเพิ่มนะครับผมนะไม่ได้ไปประมูลเพิ่มนะ จะรวมเฉพาะของฟรีที่มีอยู่แล้วนะครับผมที่ได้จากการเล่นอะไรต่างๆ โอเคหกใบนี้นะครับผมเปิดลองรวมดูสิ อันนี้เหรอ อันนี้เหรอ โอ้โห คนเดียวด้วยนะแต่ไม่น่าคุ้มนะครับผม ไม่น่าคุ้ม บอลขาวน่าจะเล่นเองก็ไม่น่าได้เล่น น่าน่าจะต้องขายแหละนะ อืม เดี๋ยวเขาสักบอลเงิน บอลทองอะไรเงี้ย แต่บอลดำลุ้นยากนะ บอลดำบาเยิร์นลุ้นยากนะฮะ มันได้ค่อนข้างยาก ไหนๆก็มาแล้วลองเลยดีกว่านะครับผม ถ้าได้บอลดำมันถือว่าดีมากเลยนะ เปิดสกาบาเยิร์นขอบอลดำ แต่มันยากจริงๆนะครับผม ถ้าไม่รวมอ่ะ มันยากนะ มา บอลไม่ทองแดงก็เงินอ่ะ เอ้ย ทองแดง โอเค มันจะมันจะอยู่ประมาณนี้ มันจะไม่ มันจะขึ้นบอลทองเนี่ยยากนะ บอลเงินก็ก็ยากนะ โอเค คนนี้นะฮะ เห็นไหม ถ้าไม่รวมเนี่ยมันยาก เรารวมเอาบอลเงินดีกว่า เอาบอลทองดีกว่า นะฮะ เนี่ยอย่างเงี้ย มีลุ้นด้วยนะ นะ มีลุ้นด้วยนะ ปาวาอย่างเงี้ย นะครับผม โทริโซอย่างเงี้ย นะ อูปาเมคาโนอย่างเงี้ย ก็น่าลุ้นนะ ก็น่าลุ้นนะ แต่ไม่มีบอลขาวมาไม่ ถ้ามันไม่มีบอลขาวมันจะดีมากเลย นะ อันนี้ไม่ได้ปะนะ อเมริกาเหรอ อเมริกา เดวี่ โอ้โห แต่แม่งบอลขาว เนี่ยถ้ามาสองนี้ไม่โคตรยากเลย ไม่โคตรยากที่จะได้เดวี่จริงๆ แต่มันก็น่าลองนะ นะ มันน่าลองนะ เอาเงิน ก็ต้องลองสักทีดีวะ ไปดิ มีเดวี่กับบอลขาวสอง กับบอลขาวอีกคนนึง นะครับผม มันน่าลองนะเว้ย ได้เดวี่เดี๋ยวคุ้มเลยนะ นะฮะ ลองนะ นะฮะ ถ้าโชคดีก็ได้เดวี่ แต่ส่วนใหญ่มันจะตกบอลขาวนะ ถ้าเป็นอย่างเงี้ย มา ลุย นะครับผม ลุย ลุย ปึ๊บ นะ พวกในวงเลวานเนี่ยออกยาก ถ้าไม่รวมแบบเอาสเกลห้าดาวรวมกันนะยาก เฮ้ย เฮีย เฮียไปเซอร์ไพรส์นะฮะ โอ้โห เป็นไปได้นะครับผม ไม่ได้นะลองดู บาเยิร์นบวกกับอเมริกานะโอ้โห พอดีครับผมบาเยิร์นกับการ์ดนี้ มีปะวะ นี่การ์ดนี้ครับผมนะอเมริกานะเดวี่ไปลุ้นเอานะครับผมไปลุ้นเอาสองคนนี้นะไปลุ้นเอาโอ้โห ของจริงว่ะ อาทิตย์นี้มันเป็นอาทิตย์ของเดวี่จริงว่ะนะ ไอคอนกับเดวี่รวม Scout ก็ยังได้เดวี่เลยเดี๋ยวนะครับผมมามาลองรวมดูสิมีโอกาสได้ใครมั่งเอาวันนี้เยอะ แต่มีบอลขาวคนน่าลุ้นเหมือนกันนะได้เดวี่ดิโอกาสเป็นไม่ได้ก็ค่อนข้างเยอะนะ อันนี้ได้คนเดียวเลยปะ คนเดียวอย่างเงี้ยไม่เอาวะ แต่เป็นบอลทองนะเปิดบอลนะครับผมลองรวมดูเผื่อได้ลุ้นเผื่อได้ลุ้นนะฮะ เผื่อได้ลุ้น speed นะ speed เฮ้ยเดวี่อีกแล้วแต่เดวี่ได้มาแล้วเมื่อกี้ นะเดวี่ได้มาแล้ว มาอันนี้ speed เหมือนเดิมจะกดดูเพื่ออะไรเนี่ย speed เหรอ speed เหรอ เฮ้ยนี่เยอะ แต่แต่ว่าเดวี่ไม่ติดทุกอันเลยว่ะ นะ เดวี่ไม่มาทุกอันเลยว่ะ นี่เฮ้ยป่าวาเฮ้ยเอาดิ เอาดิ น่าลองนะไป น่าลองนะสองคนเนี้ย นะเดี๋ยวดูก่อนมีอีกว่าวะ มีกระโดดโอ้มีอันเดียวด้วยนะครับผมอันเดียวก็ฟิลได้ไปดิ ไปดิขอเป็นบอลทองนะฮะไม่เปิดอย่างนี้ก็สนุกเหมือนกันนะ สนุกได้ลุ้นนะได้ลุ้นนะครับผม บอลทองมา โอ้โหทองแดง เฮ้ย นะ แหมไปดวงดีตรงเดวี่ไปแล้วไง นะโอเค เลขสามใบนะแต่เนี่ยไม่ขึ้นหนึ่งอันคือไม่เอาแน่ๆละอันเนี้ย ไม่เอาแน่ๆไปลุ้นเอาดีกว่า นะฮะเมื่อกี้ถึงไหนแล้ววะ speed ไปแล้ว อันนี้เหรอเอ๊ะอันนี้กดไปแล้วกดดูไปแล้วเดวี่เดวี่ โกนะฮะกูก็ น่าเอาไม่มีด้วยนะ ไม่มีด้วยนะ นะฮะ อันนี้พวก position มันน่าจะเยอะเห็นไหมไอ้พวกเนี้ยมันเยอะ มันค่อนข้างเยอะ ดูดิเพียบเลยมาหมดแล้วมั้งเนี่ย มาหมดแล้วมั้งเนี่ย ดูดิ เยอะไปเยอะไป นะฮะ โอ้โห เพียบเลย เพียบเลย สามสิบบวกครับผม สองคนว่ะ สองคนที่เป็นบอลเงินว่ะ มันก็น่าเอานะคือมันบอลเงินแน่ๆแหละนะฮะมันไม่บอลขาวแน่ นะครับผมไปก่อนสามสิบบวก นะฮะ อันนี้โอ้โหบอลขาวมาอีกแล้ว โอ้มีแค่นี้ด้วยสเกล สเกลมีน้อยจังวะโอ้เท้าซ้ายเหรอเดวี่ไม่ติดตลอดจริงๆเว้ย นะฮะ โอเค กันพลาด นะฮะกันพลาด อันนี้แหละไป อย่างน้อยได้แน่ๆบอลเงินนะครับผมแต่บอลดำลุ้นยากนะฮะ โอเค บอลดำมันยากจริง สวย ไป ข้าม นะฮะ เหลือสองใบ เราอีกไหม ถ้าเราเปิดไปเลย มันมันมีสิทธิ์จะได้บอลดำป่ะวะ มันก็ต้องมีแหละ แต่มันน้อยนะ มันน้อยถึงมันจะมีเยอะกว่าพวกพวกนี้ก็เถอะ สองใบนี้ มันก็น่าเรานะสองใบนี้ เผื่อมันจะโดนบอลดำบ้างนะ นะครับผม รออะไรล่ะครับ ไปดิ นะก็บนเงินตามคาด ครั้งสุดท้ายนะครับผม อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่บอลขาวกับบอลทองแดง โอเคนะครับผมมาครั้งสุดท้ายนะครับ ครั้งสุดท้ายจะได้ใครไปลุย ไม่ตกบอลดำแน่ๆเอาง่ายๆไม่ตกบอลดำแน่ๆไม่ตกแน่ ไม่ตกแน่โอ้โห ยากนะผมที่จะที่จะได้บอลดำเนี่ยยากมากถ้าจะเปิดอย่างเงี้ยนะ แต่เราโชคดีเราได้เดวี่มานะครับผมเดวี่มานะโว้ย นะหมดแล้ว หมดแล้วนะครับผมแต่ได้เดวี่มาถือว่าโชคดีนะ นะ โชคดีนะเอาดวงไปวัดเลย นะเอาดวงวัดกับบอลขาวเลยเมื่อกี้เดวี่นะครับผมนะ เดวี่มาถือว่าดีมากเลยนะ นะมีบอลแต่ไม่มีบอลขาวเลยนะ ไม่มีบอลขาวเลย เปิดมาอย่างงี้ก็แน่นอนขายทิ้งดีครับผม เปิดมาขายทิ้งนะฮะเอ้ยนี่เทรดได้นะแต่โอ้โห คนนึงหายากแล้วนะไป เดวี่เก็บไว้ นี่มาเก็บไว้ก่อน นะ เก็บไว้ก่อนใครที่น่าจะได้ใช้เก็บไว้ก่อน นะครับผมโอเค ดูสิ จะได้เท่าไหร่อันนี้ไม่เกี่ยว ห้าอันเนี่ยได้เงินเท่าไหร่เหมือนเหมือนแจกแจก แจกสเกลให้เรามาเปิดเล่นๆนะ เพราะว่าสเกลทุกวันเนี้ยมันไม่ค่อยมีใครเล่นกันแล้วไม่มีค่อยไม่ค่อยมีใครประมูลแล้วอ่ะนะมันเป็น base player ไงคนไปเล่นไอคอนกันหมดแล้ว ขาย สองพันโอ้โห เชี่ยน้อยยังวะ เนี่ยรวมเดวี่ล่ะ โอ้โหเดวี่มีค่าแค่สองพันจริงๆเว้ย เก็บไว้ก็ โอ้โห นะบอลบอลทอง นะครับผมสองพันถ้าบอลบอลดำล่ะเท่าไหร่วะ บอลดำแปดพัน แปดพันก็ไม่ได้เยอะนะแต่เวลหนึ่งนะถ้าเป็นเวลตันมันจะขึ้นเยอะ นะเดี๋ยวหาเวลตันลองลบดู นี่นะผมปาวอนเนี่ย เดี๋ยวเอาก่อน อันนี้มาก่อน ปาวอนเวลตันนะครับผม เอ้าล็อกไว้เหรอไม่ได้ล็อกเดี๋ยวติดล็อกตรงไหนออเดวี่ มา หนึ่งหมื่น โอ้ก็น้อยนะก็ น้อยไหมไม่รู้เหมือนกันว่ะ แต่เวลตันแล้วนะมาติเดกาด หมื่นสามใช่มันต่างกันตรงไหนต่างอ๋อต่างที่ค่าพลัง อ๋อค่าพลังอ๋อโอเค นะครับผม ได้ค่าพลังซานโชเก้าเก้า สองหมื่นแปดโอ้โหโคตรต่าง นะเก้าเก้ากับเก้าแปดมาตินเนี่ยโคตรต่างเลยเป็นหมื่น โอเคแต่ก็ต้องขายแหละเก็บไว้ทำไมไม่รู้ สุดท้ายก็ต้องขายอยู่ดีนะไป ขายไม่ให้หมดโอเคเดวี่เก็บไว้ เก็บไว้ก่อนเพราะว่ายังไม่มี base player <laughs> มีแต่ feature กับไอคอนนะเดวี่เนี่ยไม่มี base player เลยโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการเปิด Scout นะ อ่าเป็นการรวม Scout ห้าดาวของ เอฟ ซี Bayern Munich นะครับผมก็เดวี่มานะแต่บอลดำนี่ลุ้นยากพวกนี้นะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.